สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง IT with Marvin นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว เป็นสวิตช์นะครับ ของทาง TP-Link นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น LS หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า จี นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่มี ห้า พอร์ตนะครับ แล้วก็รองรับความเร็วถึงระดับกิกะบิตเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถรับส่งข้อมูลได้ สิบ เมก ร้อย เมก แล้วก็ หนึ่งพัน เมกะบิต per second เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเพียงพอกับการใช้งานมาตรฐานทั่วไปนะครับ คือสวิตช์ที่เป็นเกรด basic พื้นฐานแบบนี้นะครับ มันจะมีทั้งที่รองรับความเร็วแค่ ร้อย เมกนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นรองรับความเร็วที่ หนึ่ง กิกะบิตนะ หรือว่าถ้าเป็นแพงกว่านี้ครับ ก็จะเป็น สองจุดห้า กิกะบิตนะ นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าสามารถใช้งานตามมาตรฐานทั่วไปได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่มี พี โอ อี นะ ตัวนี้ไม่สามารถจ่ายไฟออกทางพอร์ตต่างๆได้นะครับ ถ้าใครที่เอาไปใช้กับกล้องวงจรปิดที่เป็น พี โอ อี ก็ดูรุ่นที่เป็นระบบ พี โอ อี ด้วยนะครับ อย่างของผมอันนี้นะผมซื้อมาใช้ต่อกับทีวีนะครับ แล้วก็คอมของผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองแกะกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เปิดกล่องออกมา เปิดมานะครับ ก็จะเจอกับ installation guide นะครับ เป็นคู่มือนะ ก็สำหรับสวิตช์รุ่นนี้นะครับ มันจะมี สอง ขนาดให้เลือกนะครับ มันมีตัว ห้า พอร์ตกับ แปด พอร์ตนะ นี่นะครับ ก็จะมีนะ ห้า หรือ แปด พอร์ต Gigabit Desktop Switch นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างการเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราต่อใช้งานยังไงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเออสเปคของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ โอเคไว้ตรงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นตัวสวิตช์นะ จะห่อในถุงพลาสติกนะครับ โอเค นี่สวิตช์ก็ขนาดกระทัดรัดครับ ประมาณเล็กกว่าฝ่ามือของผมนะ เนี่ยสามารถถือได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ body จะเป็นพลาสติกนะ ถ้าใครอยากได้ body body อลูมิเนียมนะครับ มันจะมีรุ่นที่แพงกว่านี้ให้เลือกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรุ่น basic เลยเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้าตาครับ มีด้านบนตัวเครื่องนะ มีโลโก้ TP-Link ปั๊มมานะครับ โอเค ด้านนี้จะเป็นจ่ายไฟ ดี ซี นะครับ power ข้างล่างมีรูนะครับสำหรับแขวนนะ แล้วก็เจาะผนังนะครับ ยึดพุกใส่สกรูสองตัวแขวนได้เลย แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ ห้า พอร์ตนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น installation guide อีก เช่นเดิม อันนี้จะมีหลายภาษานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะ สำหรับจ่ายไฟนะครับ ครับสำหรับการติดตั้งนะครับ อันดับแรกเราก็ ทำการเสียบสายนะ สายแลนนะครับ เข้าที่ตัวเครื่องนะ ก็ เส้นแรกนะครับที่ผมจะเสียบนะก็ หลักๆนะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะคือสายแลนที่ต่อมาจากตัวเราเตอร์นะครับ ก็คือต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแหละเนาะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ นี่ได้แล้วนะ แล้วก็ที่เหลือครับก็สามารถต่ออุปกรณ์ได้อีก สี่ ตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองเอาอุปกรณ์มาต่อ สอง ตัวนะครับ ต่อ สอง ตัวนะ โอเค ตัวที่หนึ่งครับ อืม ตอนนี้ผมก็ทำการต่อไปทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่งจะต่อกับอินเทอร์เน็ตนะ ส่วนอีก สอง พอร์ตจะเป็นต่อไปที่ อุปกรณ์ของที่เราจะใช้งานนะครับ โอเค และสิ่งที่สำคัญก็คือต้องจ่ายไฟให้ด้วยนะครับ ก็เอาอะแดปเตอร์เสียบกับปลั๊กไฟบ้านเลยนะ นะครับ พอเราเสียบสายไฟแล้วนะ จะ มีไฟสถานะขึ้นที่ ตัวเครื่องนะครับ และอุปกรณ์ไหนที่ที่มีการใช้งานอยู่นะครับ มีการรับส่งข้อมูลกันนะ ก็จะมีไฟสีเหลืองติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ กล่องทีวีผมเปิดค้างเอาไว้นะ มันก็จะมีไฟติดอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาสายอีกเส้นหนึ่งไปต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ไฟสถานะจะติดทั้งสามอันแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะ แล้วก็ อุปกรณ์ทั้งสองอุปกรณ์นี้ผมก็ต่อแล้วก็เปิดทั้งคู่แล้วนะครับ นี่ ตอนนี้จะเห็น เดี๋ยวผมจะให้ดูคอมพิวเตอร์ของผมนะว่า ตอนนี้คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่ามีการเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ทีวีของผมนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ก็จะดูได้แล้วนะ อินเทอร์เน็ตนะ ก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่เลย ตอนนี้กล่องทีวีของผมนะครับ ก็สามารถดูได้แล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ได้มารีวิวตัวสวิตช์นะครับ ขนาดเล็กนะสำหรับ ใช้งาน ในบ้านเรือนทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์เยอะนะ แล้วก็ตัวนี้ราคาประหยัดมากๆนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ สามร้อย บวกลบนะครับ ก็ มีขายทั้งในออนไลน์แล้วก็ตามหน้าร้านเลยสามารถไปหาดูกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้รุ่นอื่นนะของทาง TP-Link นี่ก็มีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันนะ อย่างอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มี ห้า พอร์ตเหมือนกันแต่บอดี้จะเป็นอลูมิเนียมนะ ถ้าใครที่ต้องการความทนทานนะครับ ใช้งานยาวนานก็ขยับขึ้นไปเล่นตัวนั้นก็ได้เนาะ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ